วาร์ปมาต่อกันที่ลาวกลาง พิกัดที่สายชิลและสายถ่ายรูปต้องร้องกรี๊ด วันนี้บักพิกคำออนจะพาไปมุดถ้ำยาว เจ็ด กิโล ยัน cafe ลับที่น้ำใสเหมือนมรกตของเจ้าอาณานิคม จะว้าวขนาดไหน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง พิกัดลับ ลาวกลาง เสน่ห์ริมน้ำและสถาปัตยกรรม ป่าหินงาม คำม่วน แนวเขาหินปูนคาร์สต์ที่มียอดแหลมคมนับหมื่นยอด เรียงตัวกันอย่างซับซ้อน พิกัดนี้คือแลนด์มาร์คสำคัญของทางรถไฟลาวจีน และเป็นเส้นทางเดินป่าที่ท้าทายที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่าฝรั่ง คำม่วน วังน้ำเขียวมรกตริมหน้าผาสูงชัน ในอดีตเป็นจุดพักผ่อนลับของเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศส ปัจจุบันเป็น cafe ที่ตกแต่งสไตล์วินเทจ เข้ากับสีน้ำที่ใสจนเห็นตัวปลาและสาหร่ายใต้น้ำ ถ้ำนางอัน วังเวียง ถ้ำที่มีลำธารใต้ดินไหลผ่าน พิกัดลับคือจุดที่แสงอาทิตย์ลอดผ่านโพรงถ้ำลงมากระทบผิวน้ำในช่วงบ่าย ทำให้เกิดแสงเงาสะท้อนระยุบระยับบนเพดานถ้ำเหมือนมีใครเอาเพชรไปประดับไว้ เมืองคูน เชียงขวาง อดีตเมืองหลวงที่รุ่งเรือง แต่ถูกทำลายยับเยินในช่วงสงคราม พิกัดลับคือพระเจ้าองค์ตื้อ พระพุทธรูปขนาดมหึมาที่นั่งสงบนิ่งอยู่กลางซากอิฐสีแดงของวัดโบราณ ให้ความรู้สึกถึงพลังศรัทธาที่ก้าวข้ามกาลเวลา อ่างน้ำงึม เวียงจันทน์ ทะเลสาบเทียมที่เกิดจากการสร้างเขื่อน พิกัดลับคือการล่องเรือแพ นอนค้างคืนท่ามกลางเกาะเล็กเกาะน้อยนับร้อยเกาะ เป็นจุดที่ไม่มีแสงไฟรบกวน เหมาะสำหรับการดูทางช้างเผือกที่ชัดที่สุดในลาวกลาง วัดเจ้าแม่ศรีเมือง เวียงจันทน์ วัดแห่งความกตัญญูและเสียสละ พิกัดลับคือเสาหลักเมือง ที่เชื่อว่ามีวิญญาณเจ้าย่าศรีเมืองสถิตอยู่ ชาวบ้านมักมาเสี่ยงทายโดยการยกก้อนหินหนักๆ หากยกขึ้นแสดงว่าสิ่งที่ขอจะสำเร็จ ตลาดขวยดิน เวียงจันทน์ ตลาดเช้าที่สะท้อนความหลากหลายของป่าลาว พิกัดลับคือโซนขายของป่าหายาก เช่นเห็ดไข่ แมลงกินได้ และสมุนไพรพื้นบ้านที่แม่ค้านำมาวางขายในราคามิตรภาพ เป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมการกินที่ว้าวมาก ภูคูน หลวงพระบาง จุดตัดระหว่างภาคเหนือและภาคกลางบนยอดเขาสูง พิกัดลับคือจุดกางเต็นท์ริมหน้าผา ที่คุณจะเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นเหนือยอดเขาผาตั้งที่ซ้อนตัวกันอย่างสวยงามท่ามกลางทะเลหมอกสีขาว ถ้ำจัง หวังเวียง ถ้ำที่มีทางขึ้นบันไดสีส้มโดดเด่น พิกัดลับคือสระน้ำธรรมชาติด้านหน้าถ้ำที่มีน้ำเย็นจัดอุณหภูมิคงที่ตลอดปี น้ำใสเป็นสีเขียวมรกต และเป็นจุดพักผ่อนที่สงบเงียบที่สุดในวังเวียง หอพระแก้ว เวียงจันทน์ อดีตที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต พิกัดลับคือบานประตูไม้แกะสลัก งานศิลปะชั้นยอดที่รวบรวมเรื่องราวทางพุทธศาสนาไว้อย่างละเอียดอ่อน รวมถึงรูปหล่อสำริดโบราณรอบตัวอาคารที่มีอายุหลายร้อยปี ลาวกลางนี่เสน่ห์เหลืองล้นจริงๆครับ เพื่อนๆชอบพิกัดไหนมากที่สุดในตอนนี้ ถ้าพร้อมจะไปลุยน้ำตกยักษ์ที่ลาวใต้ต่อ พิมพ์ว่าจัดไปหรือดันต่อมาให้ไวเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพวกเราด้วยนะ แล้วเจอกันครับ